เอาละครับตอนนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งทริปครับที่เราเดินทางไป Ayutthaya กันนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้วันนี้ขอดูสคริปต์หน่อยขอดู
ป้าชิง
plan หน่อยดิว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้เราจะไปไหนกันบ้างฮะ
ข้าวข้าว
คร่าวๆนะฮะเราเดินทาง 19 ถึง 21 นะฮะ วันนี้เดี๋ยวให้ดูนี่ โอ้ที่
จริงจังหลักเรามากัน
วันนี้นะมีเดี๋ยวแวะไปข้าวเม่า เย็บเป็ด <laughs> นะฮะมีอาหารเช้าที่ตลาดหัวรอด้วยนะครับแล้วก็แวะไปหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา
เดี๋ยวไม่ไปเขาตลกหัวรอนะ
พ่อสิงห์บุรี
อาจจะเปลี่ยน
อาจจะเปลี่ยนนะมีเบอร์
เป็น
เวนจริงๆนะวันนี้มาจริงๆทริปนี้เนี่ยเป็นทริปของ ครอบครัวนะคุณแม่เนี่ยก็จะวันเกิดพอดีนะฮะก็มาทำบุญนะฮะนี่คุณแม่ เดินทาง หันไม่ได้นะคุณแม่หันไม่ได้นะเจ็บคอไม่ได้หยิ่งนะ <laughs> คุณเตอร์ วันนี้ตั้งใจจะไปไหนครับโอ้สวัสดีด้วยมีมารยาท <laughs>
ก็มีที่ใหม่ก็คือที่นู่นพะเนียด
อ๋อเหรอ
ไปพะเนียดไปวัดบรมวงศ์วัดของคนเลี้ยงช้าง
เออ อ๋อเหรอ
ก็ถวายสังฆทานที่นู่นอ่ะ
อ๋อ วันนี้เลยป่ะไอ้พรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้
อ๋อ
ช่วงเช้า
ติดตามดูกันแล้วกันนะฮะว่าทริปนี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างบางทีหลายๆคนอาจจะแบบมาเที่ยว Ayutthaya อาจจะไปแค่แบบบางส่วนแต่ผมคิดว่าทริปนี้อาจจะได้ เห็นอะไรที่มากกว่าที่คุณเคยเห็นก็ได้นะที่ Ayutthaya นะฮะเดี๋ยวติดตามกันนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับ มาถึงที่ได้มาหาอะไรกินหน่อยนะฮะ เขาบอกว่ามีข้าวเม่าใช่ไหม ต้องมากินนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมากินไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย นะฮะไปดู นี่ข้าวเม่า ชื่อดังอ๋อ
ไส้เผือกจะไม่มีงาดำถ้าไส้กล้วยจะมี
ครับ มาเลยต้องมีคิวนะ นี่คือคิวยังไง
คน ก็เดี๋ยวเขาก็เรียก
พอได้คิวแล้วไง อ๋อ
อ๋อ
มื้อแรกของเรานะฮะ มากินก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านอะไรนะ
หนึ่งเฮียติ่ง
เฮียติ่งเฮียติ่งนี่อันนี้นะฮะเป็น ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะฮะอันนี้เราลองไม่ชิมไม่ปรุงเลยนะ
เหมือนนั่นอ่ะสีแดงก็ทำ ไม่อยากให้กินหวาน อันนั้น หมู
หนังหมูมีหนังหมูด้วย
อ๋อนางโมอ๋ออ๋ออ๋อ
อีกโอเค นี่ได้มาแล้วครับถุงดูดีเชียว ปกติมันจะเป็น ยาวๆใช่ไหม
แบบโบราณเขาก็มีแม่ทาง
เป็นลูกฮะ
กล้วยยาว บอกว่าบางคน
อันนี้ทำเป็นลูก
นี่เป็นนักเก็ตแบบกินง่าย
แบบนักเก็ตไง
ทานง่ายทานง่าย
กินง่าย
อร่อยดีนะฮะ ฉ่ำๆไปแล้วร้อน ตอนนี้นะฮะเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับมื้อเช้านะฮะ เดี๋ยว ไปต่อกันนะครับ ตอนนี้นะครับมา วัดหลวงพ่อมงคลบพิตรนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งวัดที่คุณแม่ค่อนข้างที่จะ นับถือมากๆนะฮะ เอาละครับตอนนี้นะครับมาตอนนี้เรามาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะฮะ ก็อยู่ไม่
เจ้าสามพระยาด้วย
เจ้าสามพระยาด้วยนะครับ อร่อยไหมดีไหม
ก็แตงโมอร่อย
แตงโมอร่อยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแตงโมกับอะไร
ปลาแห้ง
แม่
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่ไงป้าเดี๋ยวก็หอม
อ๋อแตงโมกับปลาแห้ง
เมื่อก่อนใช้ปลาช่อนปะ
รสชาติดีนะ อ๋อ อันนี้ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ปราง
อ๋อ มานั่งแวะพักนะ อ๋อเนี่ยจะเห็นเป็นพระปรางอะไรครับ
พระปรางวัดราชบูรณะ
อืม
ที่ว่าเครื่องทองที่ไปดูกันเมื่อเช้าเนี้ย
อืม
นี่แหละ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อฮะ
เอาเข้าที่พักก่อนไหม
เพิ่งเที่ยงครึ่งเอง
เนาะก็บ่ายสองอะเข้าที่พัก
อีกชั่วโมงกว่า
เออก็นั่งกิน
เดินเล่นแถวๆนี้
กันไป
เดินไปวัดราชบูรณะ
อ๋อ เดี๋ยวผมนั่งรอที่นี่นะ เอาละครับตอนนี้นะครับมาอยู่ที่พักนะฮะที่คืนแรกวันนี้เรามาที่ซิปปะเฮาส์นะฮะก็บรรยากาศโอเคมากเลยครับจริงเรามาพักที่นี่ทีไรมา Ayutthaya ทีไรก็จะมาพักที่นี่ทุกทีนะฮะ นี่ห้องพักนะฮะอันนี้ ห้องน้ำครับ โอเคเลยเตียงใหญ่เลยเตียงใหญ่ นะฮะบรรยากาศดีครับ อันนี้ที่นอนผมเองครับ
มีเพลงประกอบ
มีเพลงประกอบด้วยนะฮะ feel ไทยๆนะฮะนอนพักแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวเราจะค่อยออกไปรอบเย็นก่อนเพราะวันนี้เนี่ยโอ้โห แดดร้อนจริงๆแรงมากนะฮะนี่ผมอาบน้ำแล้วเดี๋ยว ชาร์จพลังแป๊บหนึ่งครับหลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไป ตอนนี้นะครับมาที่ร้าน
ไม่ได้ถามเขาราคาที่นี่คืนละเท่าไหร่
บ้านคุณพระนะครับบรรยากาศดีมากริมน้ำฮะ
แต่เตอร์ดูสิ บ้าน
นี่ที่จริงเขาตอนนี้ก็ปรับปรุง
ริมน้ำ คืนเท่าไหร่
ที่พักด้วยนะฮะเพราะที่จริงจะเป็นที่พักนะครับ
นี่แหละไอ้ยาฉีดอันนี้แหละที่จะเป็นแบบ
อันนี้เมนูที่เราสั่งมาเป็นออเดิร์ฟแรกๆนะฮะ ก็คือข้าวมันกุ้งกับ ปอเปี๊ยะทอดค่อนข้างที่จะ ทำดูแบบดีอ่ะเหมือนเอาของเก่ามาใช้เลยนะเป็นเขาเรียกเป็นเครื่องลายครามอะไรอย่างเงี้ย กลางๆดีรสชาติกลางๆดี นะฮะ สวัสดีครับเช้านี้นะครับ ก็ มาทานอาหารเช้ากันนะครับ ทาง ก็จะมีอาหารที่ เราสั่งเอาไว้เมื่อวานนะครับ แต่ว่าตอนนี้รออาหารอยู่นะครับ ไปดูห้องอาหารกันสักนิดหนึ่ง บรรยากาศยามเช้านะครับ วันนี้อากาศก็ อุ่นๆฮะ <laughs> เรียกว่าอุ่นๆเลยแหละ จริงๆร้านอาหารเช้าของเรา มันจะเป็นชื่อว่า Sippa Cafe นะฮะ เราพักที่ Sippa House ใช่ไหม แต่ว่าตัวคาเฟ่เองเนี่ย นอกจาก breakfast ที่เราจะได้รับประทานในเซตช่วงเช้าแล้วเนี่ย มันก็จะมีพวก เมนูอื่นๆด้วยนะฮะ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ นี่พามาดูด้านนอกครับ ด้านนอก ก็จะแวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะฮะ การตกแต่งร้านมันจะเป็นสไตล์แบบ เขาเรียก industrial loft นะ เป็นเหล็กๆ เป็นอะไรอย่างงี้หน่อยนะฮะ ดีเลยดีเลย เสียดายถ้าอากาศแบบ อุ่นกว่านี้ เอ้ย เย็นกว่านี้หน่อยจะดีมากเลยนะฮะ เอาล่ะแต่รู้สึกอาหารมาแล้วเดี๋ยวเราไป ทานกันหน่อยดีกว่าครับ เริ่มต้นในวันที่2นะครับ เรากำลังจะไปถวายสังฆทานในวันเกิดของคุณแม่ของผมนั่นเองนะครับ เราจะไปกันวัดไหนครับคุณเตอร์ครับ
วัดบรมวงศ์
วัดบรมวงศ์นะฮะ
อิสระวราราม
ไม่ มีใครเหยียบขี้หมามานะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า วันนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้ววันนี้เราจะมีทริปอะไรอีกบ้างนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่นอนด้วยนะฮะ
โอ้ย
เห็นว่าที่นอนเนี่ยก็
ที่พักสิ
เนาะ
ที่พักสิลูก
ที่พักนะฮะ เราจะไปพักที่ Ayutthaya ใช่ไหมฮะ
อยู่ตรงข้ามวัดพุทธไทย
เห็นว่า
แม่ไปทางไหนลูก
จะได้วิวแบบว่าตรงข้ามวัดพุทธไทยสวรรค์นะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับ
มันไกลเหรอ
นี่คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าตำหนักพระเนียด
อืม
สันนิษฐานว่าสร้างสมัยรัชกาลที่5ให้เป็นที่ประทับของกรมพระยาบำราบปรปักษ์เจ้ากรมพระคชบาล
อ๋อ อ๋อ
เวลาเสด็จมาทอดพระเนตรตอนบูรณะพระเนียดแล้วก็ตอนที่ สมัยเชิญพระราชคาตุกะมาดูการคล้องช้างสมัยรัชกาลที่5ก็ให้มาประทับพักผ่อนพระอิริยาบถที่ตรงนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่ว่ามีรากฐานเดิมอยู่ น่าจะเป็นเจ้ากรมพระคชบาลองค์ก่อนๆสมัยร.3ก็มีรากฐานอยู่แล้วก็ปลูกทับลงไปที่เดิม
อืม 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 นี่นะครับมากันที่ร้านประจำนะฮะมื้อกลางวันของเราที่ร้านเรือนรับรองนะฮะ และนี่ครับของโปรดของผมนะฮะ เขาเรียกอะไรนะ ยำถั่วพู
ถามเองบอกเอง
ทำเองตอบเอง ไปกินกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ ตรงบริเวณริมน้ำนะฮะ ซึ่งก็จะมองเห็นนะฮะพระปรางนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับ ด้านหลังนี้นะครับเป็นวิว ยามเย็นนะครับที่หลายๆคนมาพักที่นี่ก็ จะเป็นไฮไลท์หนึ่งเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ที่จริงบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ อันนี้คือริมน้ำใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซน พักนะครับที่สามารถลงมาเพื่อที่จะแบบมาถ่ายรูปนะฮะชมบรรยากาศยาม เช้ายามเย็นอย่างเงี้ยเดินเล่นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเทอร์เรสนะยื่นมาให้เราเดิน ได้นะครับ ที่จริงถ้าอากาศเย็นๆหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับมี2โซนอีกโซนนี้คือโซนที่ผมพักครับแต่ว่าโซนที่ จะเห็นวิวชัดมากขึ้นก็จะเป็นโซนนี้นะฮะซึ่งผมว่าก็ไอห้องพักของผมมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะมันใช้ห้องใช้แบบสระว่ายน้ำก็สระรวมแล้วข้างในก็มีแบบพวก อ่างน้ำอะไรเงี้ยโอเคแล้วนะฮะก็ได้อยู่ห้องยิ่งห้องผมอะผมว่ามันห้องมันใหญ่ด้วย มันค่อนข้างที่จะแบบ โอ เค เบื้องหลังของเรานะครับก็คือยอดพระปรางนะครับ ที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะ โอ้โห เป็นไงฮะ คือที่จริงแต่ก่อนนี่เห็นว่ามีข้างในนี่คือมี พวกสมบัติอะไรเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือถูกเอานำไปไว้ที่ พิพิธภัณฑ์แล้วนะครับก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราได้ไปดูวันแรกๆอะไรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นประติมากรรมแบบว่า มันเหมือนเราไปดูพวกพีระมิดอะไรเงี้ยคือนี่คือส่วนหนึ่งเนี่ยที่แบบมนุษย์สร้างขึ้นในสมัยก่อนนะโหว่าสุดยอดมากๆเลยเนาะ
อืมสวยงาม
เอาละฮะเสร็จแล้วนะครับสำหรับทริปในปีนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแล้วฮะซื้อของฝากอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จสิ้นในการซื้อ โรตีสายไหม
เป็นไงบ้างคุณแม่เป็นไงบ้าง
คุณแม่วันนี้ก็ กินยาไว้ก็มึนนิดหน่อยโอเค ขับรถได้จ้ะ
ทริปนี้สนุกไหม
คือจริงก็ได้มากับลูกแล้วคือสำคัญคือมาทำบุญ มาไหว้พระทุกปี ในวัน ครบ62 ปีนี้ก็โอเค มาตรงวันเกิดพอดี เสร็จเรียบร้อยกราบลาพระเรียบร้อยค่ะขอบคุณทุกคน
โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ที่แน่ๆคือ อาหารอร่อยก็ต้องไป ปางวิวแล้วก็ซิปปาคาเฟ่นะฮะ
เออใช่
มีสองร้านนี้ที่ตอนนี้คือมาถึงแล้วแบบ
อันใหม่อันใหม่
อร่อยเลย recommend เลยนะสองอันนี้นะฮะ
แต่เรือรับรองอ่ะอร่อยอยู่แล้วฮะ
คือส่วนเรืองรับรองเนี่ยมันจะเป็น เรืองรับรองจะเป็นร้านแบบคือร้านริมน้ำบ้านๆอะไรเงี้ย
ทุกทริปนะ แต่ต้องกินทุกทริป
แต่รสชาติอะอร่อยอะไรเงี้ย
ต้องกินทุกทริป
มาทุกทริปก็กินทุกทีนะฮะแต่ว่า
ที่
ปีเนี้ย
มีเพิ่มคุณพระ
ปางคาเฟ่เนี่ย
กลางวิว
ปางวิวคาเฟ่นี่คือแบบ peak อะ คือตัวน้ำดื่ม
พีนาเคิลเลย
น้ำ
ก็
ว่า
ดื่ม
อร่อยนะฮะ
อาหารก็โอเคู
เมน ดีมากๆบรรยากาศก็โอเคอยู่ตรงข้ามกับวิวด้วยนะฮะ
ราคาจะสูงสักหน่อย
ราคาก็นั่นแหละสูงนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับไอ้นี่มากหรอกก็
อืม
ถ้า คนมาเที่ยวเนาะมันก็ นิดนึงนิดนึงนะฮะ
สักครั้งหนึ่ง
โอเคครับ เสร็จไปแล้วทริปนี้เจอกันปีหน้านะฮะอ้อ ของ Ayutthaya ปีหน้านะฮะแต่ว่าทริปหน้าของผมเนี่ยจะไปไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ